สวัสดีทุกๆคน นี่คือช่อง Nat Channel อาหารเย็นง่ายๆสไตล์ป้านัท แกงฟักทองใส่หมู เครื่องพร้อม ตั้งกระทะ เติมครีม สามร้อย มิลลิลิตร พอเดือดเติมพริกแกงลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้ไฟต่ำผัดพริกแกงไปเรื่อยๆจนฝ่าพริกแกงจะหอม ใช้ครีมแทนกะทิมะพร้าวเพราะว่าหาซื้อได้ง่ายกว่า เร่งไฟแรงเติมคอหมูสไลด์ห้าร้อยกรัม หมูเริ่มสุกเติมน้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตร ต้มต่อไปอีก ยี่สิบ นาที หรือจนกว่าจะเดือด หมูสุกดี เติมฟักทอง ห้าร้อย กรัม ใบมะกรูด สิบ ใบ ปิดฝาต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีหรือจนกว่าฟักทองจะสุก เวลาต้มขึ้นอยู่กับขนาดของฟักทองที่หั่น ปรุงรสด้วยน้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา โรยหน้าด้วยพริกแดง เสร็จแล้วอาหารเย็นวันนี้ ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีค่ะ